ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เรามา reaction กันอีกแล้ว ตัวอย่าง OxygenTheSeries ดั่งลมหายใจ episode ที่ 12 มาแล้วนะครับ คลิปนี้ ขอเกริ่นก่อนแล้วกันว่า OxygenTheSeries มีทั้งหมด 13 EP นะ เสาร์หน้าวันที่ 5 ธันวาจบแล้วนะ ซึ่งรู้สึกว่าเหมือนเนื้อเรื่องมันยังมีอีกเยอะแน่ๆ เขาจะดึงเป็นซีซั่น2หรือเปล่า หรือเขาจะบีบทุกอย่างให้มัน จบใน2 episode อันนี้เราหยกเดาไม่ออกจริง เพราะยังไม่เห็นกระแสของ ซีซั่น2ออกมาเลยนะครับ ใน episode ที่ 11 ใช่ปะ เสาร์ที่แล้วที่เราดูกัน จบที่กีตาร์ไปฝึกงานที่ภูเก็ตเป็นบริษัทของคุณพ่อโซโล่เนาะ ก็เลยแล้วก็โดนย้ายแผนกจากแผนกวิศวกรเป็นแผนกบริหารแทน ซึ่งหยกดูแล้วน่าจะเป็นเกมของคุณพ่อเพื่อจะเช็คว่าคนสองคนที่น่าสนใจก็คือ ลินดาที่เขาเลือกเป็นคู่หมั้นของโซโล่กับอีกคนนึงคือกีตาร์หรือว่าคุณพ่อคงวางเกมว่า เหมือนทดสอบคนสองคนพร้อมๆกันเลยแหละ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ โทษทีครับเพิ่งอาบน้ำมารู้สึกหน้าเนอหัวเห่อไม่พร้อมทุกอย่าง โอเค ก่อนเราไปดูกันนะครับอยู่ฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับ มีภาพนี้น่าจะอยู่ประมาณที่ออฟฟิศปะ โอเคเราดูเลยครับ มาประมาณแค่30วิเอง
อ๋อ น้องกีเพิ่งมาใหม่ คนที่เราก็รู้ว่าใครอ่ะ ก็คือคุณแพท หัวหน้าแผนกเรา จากฉายาคงรู้นะ ว่าน่ากลัวขนาดไหน
บริษัทของฉัน ฉันจะทำอะไรมันก็สิทธิ์ของฉัน เลิกทำตัวเป็นเด็กได้แล้ว ฝั่งนู้นเขายังทนได้ แกก็ต้องทนได้
ผมไม่ทน แล้วพ่อก็บังคับผมไม่ได้
โซแม่งโคตรงอแงเลย โอเค จบแล้วอย่างรวดเร็วแค่30วิเอง อย่างที่เราเห็น คือ เป็นบรรยากาศการทำงานของที่ กีตาร์พี่กรีไปฝึกงานที่ภูเก็ต อยู่เชื่อว่าเกมน่าจะถูกวางมาจากทั้งลินดาแล้วก็คุณพ่ออยู่แล้วที่พูดไปตอนต้นว่า จะต้องแกล้งพี่กรีหรือทดสอบอยู่ว่าทางลินดาคือแกล้งครับคุณพ่อคือทดสอบน่าจะเป็น feel นั้น แล้วก็หัวหน้าที่โผล่มานะหยกดูจากภาพในเกมในที่วางไว้อย่างเงี้ยหยกว่าเป็นคนดีดูแล้วก็คือ ตัวอย่างเงี้ยจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเหมือนพี่กรีโดนแกล้งหลายทางหยกเดานะน่าจะเป็น feel นั้น แล้วก็ช็อตของโซโล่ไอของโซโล่ที่คุยกับคุณพ่อหยกดูแล้วว่า สุดท้ายโซโล่น่าจะรู้ว่าพี่กรีถูกย้ายจากแผนกวิศวกรใช่ป่ะ มาเป็นแผนกอะไรนะบริหารก็เหมือนคนที่ไปฝึกงานไม่ตรงสายทำได้แค่ไหนแต่พี่กรีพยายามจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาทำได้เขาอยู่เคียงข้างโซโล่ได้อะไรเงี้ยให้คุณพ่อเห็นพี่กรีถึงสู้ถึงทนเหมือนที่คุณพ่อพูดว่า ทำไมทางโน้นยังทนได้ทำไมแกถึงทนไม่ได้นั่น feel นั้น แต่อย่างที่เรารู้คือโซโล่เป็นเด็กเอาแต่ใจแล้วก็ค่อนข้างจะ ใช้ความรุนแรงระดับหนึ่งนะเท่าที่เราดูกันอยู่ ดังนั้นก็น่าจะเป็น feel ที่แบบทะเลาะคุณพ่อแต่จุดที่น่าสังเกตคือว่า2 episode ติดกันแล้วนะที่ใน scene ตัวอย่างอะไม่มี ของ พูดไงดีไม่มี scene ของพี่ภูกับเจ้าก้อนให้เราเห็นเลยแต่หยกเดาว่า episode เนี้ยต้องมี scene ของ เจ้าก้อนกับพี่ภูในระดับหนึ่งเพราะว่า มันใกล้จบแล้วอะอย่างน้อยคือต่อให้เขาจะทำ season แยกหรือจะมี season 2ไหม เขาก็ต้องหาบทสรุปให้กับทุกคู่ของทุกๆตัวละครที่เป็นตัวค่อนข้างเป็นตัว main ในเรื่องอยู่แล้วหยกเดาเอานะ โอเคคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้ตอน 4:15 ทางช่องวัน31เรามาดู Oxygen The Series ดั่งลมหายใจพร้อมๆกันนะครับ EP ที่12หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับเขาจะลง rerun ให้เราดูทาง Official ของเขาตอน 5:10 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเวลาประมาณนั้น ส่วน Reaction เหมือนเดิมครับอยู่รอให้ทุกคนดูกันตอนวันอาทิตย์ช่วงสายๆเพราะว่าเดี๋ยวคงได้อัด Reaction กันตอนช่วง rerun โอเคขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ